ชาวบ้านหนองคันทรงยกมือไม่เอาสถานที่กักตัวผู้กลับจากพื้นที่เสี่ยงโควิด สิบเก้า จุดตรวจด่านท่าจอดยังคึกคักรถยนต์และรถรับซื้อผลไม้เข้าต่อเนื่อง จังหวัดตราดมีคำสั่งที่ เจ็ดร้อยสี่สิบแปดทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขยายเวลาการเดินทางเข้าจังหวัดตราดปิดสถานที่จำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และกำหนดให้ร้านสะดวกซื้อ ชาวบ้านหนองคันทรงยกมือไม่เอาสถานที่กักตัวผู้กลับจากพื้นที่เสี่ยงโควิด สิบเก้า หวั่นตำบลติดเชื้อ แต่ยังมีส่วนน้อยยกมือเห็นด้วยระบุมั่นใจในการจัดการของรัฐที่หากกักตัวที่บ้านอาจเสี่ยงมากกว่า เวลา สิบนาฬิกาวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่องค์การบริหารส่วนตำบลหนองคันทรง อำเภอเมืองจังหวัดตราด นายสุรชัยเจียมกุล ผู้ช่วยสาธารณสุขจังหวัดตราดพร้อมเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดตราดประชุมทำประชาคมกับประชาชนชาวตำบลหนองคันทรง หลังจังหวัดตราดเตรียมเลือกบ้านปูรีสอร์ทเป็นสถานที่กักตัวผู้ที่เดินทางกลับจากพื้นที่เสี่ยง โดยมีนายสุมนเงียกรี นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองคันทรงและประชาชนตำบลหนองคันทรง กำนันตำบลหนองคันทรงและผู้บริหารโรงแรมร่วมทำประชาคมกว่า หนึ่งร้อย คน นายสุรชัยเจียมกุลกล่าวกับประชาชนตำบลหนองคันทรงว่าจังหวัดตราดโดยคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดตราดได้มีมติให้หาสถานที่กักตัวผู้ที่กลับจากพื้นที่เสี่ยงและโรงพยาบาลสนามสำหรับผู้ป่วยติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ซึ่งเบื้องต้นได้หาราชการหลุดสภากาชาดไทยเขาล้านเป็นแห่งแรกที่เป็นสถานที่กักตัวและโรงพยาบาลสนามแต่รองรับคนได้แค่ หกสิบ เตียงทำให้ทางจังหวัดตราดต้องหาสถานที่เพิ่มเติมโดยอำเภอเมืองที่บ้านปูรีสอร์ทมีความเหมาะสมเพราะมีทางเข้าออกทางเดียวโดยจะมีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดตราดดูแลวัดไข้ให้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีทหารอสตำรวจเฝ้าผู้ที่ถูกกักตัว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อไม่ให้หลบหนีส่วนการเคลื่อนย้ายผู้ที่ต้องกักตัวนั้นจะมีรถของทางราชการที่เป็นรถเคลื่อนย้ายทั้งหมดโดยที่ไม่ให้คนในพื้นที่และบุคลากรโรงแรมในการดูแลผู้กักตัวแม้แต่คนเดียวส่วนการใช้บ้านปูรีสอร์ทเป็นสถานที่กักตัวนั้นในตอนนี้ยังไม่ใช่แต่เป็นแผนสำรองหากเขาล้านเต็ม หลังจากที่ประชาชนได้รับฟังคำชี้แจงแล้วประชาชนเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยซึ่งประชาชนที่เห็นด้วยกลับมองว่าไว้ใจการจัดระบบการดูแลของเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดตราดในการดูแลผู้ที่ถูกกักตัวไว้ที่บ้านปูรีสอร์ทส่วนอีกสาเหตุหนึ่งคือหากไม่ให้บ้านปูรีสอร์ทเป็นสถานที่กักตัวแล้วจะมีการดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแต่ถ้าให้ผู้ที่เดินทางกลับจากพื้นที่เสี่ยงมากักตัวที่บ้านเองอาจจะส่งผลให้การแพร่เชื้อไวรัสมีมากขึ้นภายในบ้านตนเองด้วยซึ่งคนในบ้านเองก็ยังต้องไปทำมาหากินนอกบ้านอาจส่งต่อเชื้อไปยังบุคคลภายนอกได้ส่วนผู้ที่ไม่เห็นด้วยมองว่าทำไมภาครัฐไม่หาสถานที่ทางราชการก่อนที่จะมาหาสถานที่ของเอกชนในการรองรับผู้ที่กักตัวซึ่งบ้านปูรีสอร์ทเป็นสถานที่ที่ไม่ห่างจากชุมชนมากนักและประชาชนส่วนใหญ่ก็ไม่เห็นด้วยที่จะให้บ้านปูรีสอร์ทเป็นสถานที่กักตัวเพราะเกรงว่าหากตรวจพบการติดเชื้อไวรัสขึ้นมาอาจจะส่งผลให้ชาวบ้านในตำบลติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ได้ จากนั้นได้มีการยกมือโหวตต้องการให้บ้านปูรีสอร์ทเป็นสถานที่กักตัวหรือไม่ ปรากฏว่าประชาชนส่วนใหญ่ยกมือไม่เห็นด้วยให้บ้านปูรีสอร์ทเป็นสถานที่กักตัวก่อนที่ทั้งหมดจะแยกย้ายกันกลับบ้าน อย่างไรก็ตามนายสุมน เง็กรีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองคันทรงระบุว่าครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งสุดท้ายที่จะทำประชาคมในเรื่องนี้ยังคงทำต่อไปอีกหนึ่งครั้งเพราะยังมีประชาชนที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยอยู่ซึ่งหลังจากนี้จะเข้าทำความเข้าใจกับประชาชนในพื้นที่อีกครั้งส่วนนายสุรชัยเจียมกุลผู้ช่วยสาธารณสุขจังหวัดตราดจะรายงานผลการทำประชาคมครั้งนี้ในการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดตราดต่อไป จุดตรวจด่านท่าจอดยังคึกคักรถยนต์และรถรับซื้อผลไม้เข้าต่อเนื่องด้านรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองเยี่ยมความเรียบร้อยขณะที่ชาวฝรั่งเศสพร้อมชาวกัมพูชาขอผ่านแดนเข้ากัมพูชาที่เกาะกงถูกผลักดันกลับที่จุดคัดกรองโรคด่านท่าจอดตำบลแสนตุ้งอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดเวลา สิบสองนาฬิกาวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หลังการประกาศเพิ่มความเข้มข้นและห้ามนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศเดินทางมายังจังหวัดตราดจนถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปรากฏว่าที่ด่านท่าจอดยังมีรถยนต์เดินทางเข้ามาอย่างต่อเนื่องและต่อคิวการคัดกรองยาวกว่า หกร้อย เมตรโดยมีรถยนต์รับซื้อผลไม้ที่เจ้าของลงนำแรงงานเก็บผลไม้เข้ามาจำนวนมากและมาจากจังหวัดต่างๆรวมทั้งจังหวัดตราดที่มีความเสี่ยงเช่นบุรีรัมย์สุรินทร์ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องกำชับให้แรงงานเหล่านี้อยู่ในกรอบเงื่อนไขที่ได้กำหนดไว้เช่นการสวมใส่หน้ากากอนามัยและการไม่เคลื่อนย้ายไปยังสถานที่อื่นๆซึ่งช่วงครึ่งวันที่ผ่านมามีรถยนต์กว่า หกสิบ คันเดินทางเข้ามายังจังหวัดตราดแล้ว เวลา สิบสามนาฬิกาวันเดียวกันพลตำรวจตรีสุรจิตชินวรรณรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองและคณะเดินทางมาตรวจเยี่ยมและดูแลความเรียบร้อยของการคัดกรองด่านท่าจอดซึ่งมีพลตำรวจตรีธวัชชัยนาคฤทธิ์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตราดและพันตำรวจเอกกีทาตันคณารัตน์รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตราดพันตำรวจเอกเสถียรเหล่ากิมหุงผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเขาสมิงร่วมต้อนรับซึ่งรองผู้บัญชาการได้สอบถามถึงปัญหาและเน้นย้ำการปฏิบัติหน้าที่ให้เข้มงวดตามนโยบายรัฐบาลพร้อมทั้งมอบสิ่งของให้กับเจ้าหน้าที่แล้วเดินทางไปตรวจเยี่ยมที่สถานีตำรวจภูธรแหลมงอบและเดินทางกลับระหว่างนั้นมีชาวต่างประเทศสองคน ประกอบด้วยชาวฝรั่งเศสและชาวกัมพูชาขับรถยนต์ โตโยต้าแลนด์ครูเซอร์หมายเลขทะเบียน เอส อี หนึ่งสี่เจ็ดหก พนมเปญโดยเช่ามาจากกรุงพนมเปญประเทศกัมพูชาเมื่อวันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อเดินทางท่องเที่ยวยังกรุงเทพมหานครและมีกำหนดนำส่งคืนรถคันดังกล่าวในวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยผ่านช่องทางด่านชายแดนบ้านหาดเล็กซึ่งหนังสือดังกล่าวออกให้โดยสำนักงานศุลกากรคลองใหญ่จังหวัดตราดขับรถยนต์และแสดงเอกสารการนำเข้ารถยนต์เข้ามาจากกรุงพนมเปญประเทศกัมพูชาและจำเป็นต้องเดินทางออกจากจังหวัดเกาะกงประเทศกัมพูชาเพื่อนำรถยนต์ไปคืนให้กับเจ้าของรถยนต์แต่นายวีรศักดิ์คงเบี้ยวปลัดอาวุโสในฐานะหัวหน้าด่านท่าจอดปฏิเสธที่จะให้เดินทางไปเนื่องจากจุดผ่านแดนถาวรบ้านหาดเล็กที่จะเข้าไปยังจังหวัดเกาะกงและห้ามนักท่องเที่ยวเดินทางผ่านรวมทั้งจังหวัดตราดห้ามนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามายังจังหวัดตราดด้วยจึงขอให้ทั้งสองคนเดินทางกลับไปยังกรุงเทพและประสานงานกับสถานทูตกัมพูชาเพื่อประสานงานกับเจ้าของรถที่เช่ามาต่อไป
รถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง เจ็ด วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี บี ที เอส อนุสาวรีย์ โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ สี่สิบสาม โทร ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง สถานีขนส่งตราด โทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า สอง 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 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สาม สาม เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรด โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สี่ สี่ สถานีขนส่งเอกมัย โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ห้า ห้า เอกมัยรถออกเวลา หกนาฬิกา แปดนาฬิกา สิบนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบหกนาฬิกา และ สิบแปดนาฬิกา
จังหวัดตราดแจ้งเลื่อนการจัดโครงการหน่วยแพทย์เคลื่อนที่และรับบริจาคโลหิตเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาภิเษกว่าที่ร้อยตรีพิเชียรลิมหวังอยู่ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเปิดเผยว่าตามที่กระทรวงสาธารณสุขได้ขอความร่วมมือกระทรวงมหาดไทยให้การสนับสนุนโครงการหน่วยแพทย์เคลื่อนที่และรับบริจาคโลหิตเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาภิเษกทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาครวมสี่ครั้งระหว่างวันที่สี่พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองถึงสี่พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามโดยจะมีการจัดกิจกรรมออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ให้บริการประชาชนและรับบริจาคโลหิตโดยหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ประกอบด้วยการให้บริการสี่ด้านคือหนึ่ง จัดหน่วยแพทย์ให้บริการทางการแพทย์ สอง จัดหน่วยทันตกรรมเคลื่อนที่ สาม จัดหน่วยตรวจตา สี่ จัดหน่วยสุขภาพจิตเคลื่อนที่ในส่วนของจังหวัดตราดดำเนินการจัดโครงการดังกล่าวมาแล้วสามครั้งกำหนดจัดครั้งที่สี่ในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอแหลมงอบแต่เนื่องจากเพื่อความปลอดภัยต่อสุขภาพและลดความเสี่ยงของการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จังหวัดตราดโดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตราดจึงได้เริ่มการจัดโครงการหน่วยแพทย์เคลื่อนที่และรับบริจาคโลหิตเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครั้งที่สี่ออกไปก่อนอย่างไม่มีกำหนดโดยจะกลับมาดำเนินการจัดโครงการอีกครั้งเมื่อสถานการณ์การแพร่ระบาดกลับสู่ภาวะปกติจะประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนได้ทราบล่วงหน้าต่อไป จังหวัดตราดมีคำสั่งที่ เจ็ดร้อยสี่สิบแปดทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขยายเวลาการเดินทางเข้าจังหวัดตราดปิดสถานที่จำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และกำหนดให้ร้านสะดวกซื้อปิดให้บริการเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกาไปจนถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ว่าที่ร้อยตรีพิเชียรลิมหวังอยู่ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเปิดเผยว่าจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ที่พบว่าได้แพร่ระบาดอย่างกว้างขวางในหลายประเทศทั่วโลก จังหวัดตราดโดยคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดตราดจึงได้มีมติให้ขยายเวลาบังคับใช้มาตรการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ออกไปจนถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประกอบด้วยคำสั่งจังหวัดตราดที่ หกร้อยเก้าสิบแปดทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ห้ามบุคคลทั่วไปเดินทางเข้ามาในเขตพื้นที่จังหวัดตราดเว้นแต่มีความจำเป็นต้องมาพบแพทย์การรักษาพยาบาลการปฏิบัติหน้าที่แพทย์พยาบาลคำสั่งจังหวัดตราดที่ เจ็ดร้อยยี่สิบสองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ปิดสถานที่จำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์งดใช้พื้นที่บริเวณชายหาดชายทะเลในพื้นที่จังหวัดตราดเพื่อเป็นสถานที่ในการรวมกลุ่มสังสรรค์หรือรับประทานอาหารหรือเครื่องดื่มคำสั่งจังหวัดตราดที่ หกร้อยแปดสิบสามทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ให้ร้านสะดวกซื้อปิดในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาถึง สี่นาฬิกาของวันรุ่งขึ้นทั้งนี้เพื่อเป็นการป้องกันปัญหาการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ถึงแม้ว่าปัจจุบันจังหวัดตราดจะยังไม่พบผู้ติดเชื้อไวรัสดังกล่าว